เออ โอ้ยเอามันแหน่ เอาบักอเลเตอร์น้ำบักอเลเตอร์ตายได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะได้ไหม เออตายด้วยไปเลย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ซิมด้วยนะ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง love นะคะจานไม่ทำหน้าที่ไงผมว่าจะไปก่อให้ผมลากผมหลับใส่อ่ะเออ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย
เมื่อกี้มุกใช่ไหมมุกลืมใช่จริงๆแล้วจำได้ เออยังไงล่ะยังไงยังไงถ้าเป็นวางธงวางแถบอะไรก่อนวางแถบอะไร โอ๊ยโอ๊ยต้องซิมเยอะต้องซิมเยอะอย่าละกัน อุ๊ยมันจะอุ๊ย ป้าดเพลินก็ได้คิวโดยที่เพลินไม่ต้องปิดก็ได้แล้วล่ะ ป้อมตีก็ยังได้คิว แบบ หล่อๆข้างป้อมอะไรอย่างเงี้ย
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เออ <laughs> อุ๊ย โลกนี้อยู่ยากจริง อ้าบักโจ๊กเกอร์ อ้า โอ้โหอยู่ไกลขนาดนี้มันยังฆ่าซิมเนาะ ใจร้ายแท้ วันหยุดได้เที่ยวบ้างไหม โห ได้เที่ยวบ้างไหมเหรอ ก็ไม่ได้เที่ยวนะอืม วันเสาร์ก็อยู่กับที่บ้าน วันอาทิตย์ก็เลี้ยงแมวแล้วก็ ทำงานบ้านก็หมดแล้วอะเหมือนยังไม่ได้พักเลย
อย่าเข้ามานะ
<laughs> โอ้ย เอามันแหน่ เอาบักอเลเตอร์น้ำบักอเลเตอร์ตายได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม เออ ตายด้วยไปเลย มันไส้คัก มันไส้แน่ นี่อย่างอ่ะ หิวเกินไปไหมอ่ะ เดินไปรับลูกปืนแท้ๆ โอ้ยซิม ถ้าพี่ออฟไม่คอมเมนต์นี่ซิมลืมเลยนี่ซิมว่าซิมจะกินสายไหมไหม ไว้เหลือ เหลือห่อสุดท้าย อร่อยนะ อร่อยนะที่พี่พี่พี่ออฟสั่งมาให้อ่ะ รับพ่อบ้านไหมฟรี อืม กำลังคิดอยู่เลยอะว่าแบบ เออ ตอนนี้ซิมมีแบบอะไรให้ซิมเคี้ยวบ้างอะไรเงี้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ขอโทษนะ
โอ๊ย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 มันก็เลือดลดยากเนาะ อุ๊ฟ <laughs> เป็นพี่เที่ยวบ้าง เห็นง่ายๆเลย ไม่รู้ว่าวันตายของพี่จะเร็วยังทำอะไรแต่ต้องทำอะไรที่เราอุดมมา อะไรอ่ะ ก็ต้องทำ อยากทำอะไรก็ต้องทำไปฟังที่อุดมมาอ๋อ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ยก็อยากไปเที่ยวอยู่นะ แต่ว่า มันไม่มีเงินอ่ะ ไม่มีเงินไปเที่ยว <laughs> รอก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วซิมค่อยไป บางทีตอนแรกอ่ะ วันนี้แบบก็อยากไปนะ แต่ว่าเพื่อนไม่ว่างสักคนเลยอ่ะ เศร้าอ่ะ จะไปคาเฟ่คนเดียวก็แบบว่าเหงาอยู่นะ ว่าไปอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อร่อยเฉยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย ไม่ต้องเกรงใจรอบหน้าจะได้ไม่ต้องสั่งนะไม่ร้านนี้อร่อยจริง อร่อยอร่อย อร่อย อันไหนที่ซิมบอกว่า คือซิมแบบว่าตอบแบบตามความจริงไงคราวที่แล้วบัวลอยก็อร่อย แต่ว่าขนมหม้อแกงซิมไม่ค่อยไม่ค่อยถูกปากซิม แต่เนี้ย สายไหมอะอร่อย ก็กินแบบ กินวันละวันละวันละแพ็คอะเออวันละแพ็คคิดดูอะซิมคนเดียวอะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ซิมคนเดียวอะสภาพ
อย่าเข้ามานะ
โอ้ โอ้โห
An enemy has been defeated.
ถอย
รอบนี้ต้องหัวปลาหม้อไฟ หัวปลาหม้อไฟคืออะไรอะ หาเวลาก่อนเงินดีไหมสภาพ <laughs> มันไม่มีเวลาเพราะว่าไม่มีเงินนี่แหละ เราเอาเวลาไปหาเงินไง ช่วงเติมน้ำตาลในเลือดซิมว่าซิมอ้วนขึ้นปะเนี่ยซิมอ้วนขึ้นหรือยังนะ ที่ชั่งน้ำหนักซิมนี่แบบถ่านหมดอยู่ ตอนช่วงนี้ เวลาไปซื้อถ่านยังไม่มีเลยสภาพ ไม่มีเวลาไปซื้อถ่าน <laughs>
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. แน่จริงก็จับให้ได้สิ
อ๋อแกไม่รอดแน่ เอ้าอ้า
You have been
ซิมจะไม่พูดแบบนี้อีกแล้ว
สุดท้าย
แกไม่รอดแน่เท่ากับซิมเนี่ยแหละตาย จริงๆ ทุกครั้งเลยอ่ะ อีกแล้วว่าไม่หลับไม่จำ ซิมกินเป็นหรอ หัวปลาหม้อไฟ ซิมไม่รู้จักอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรกินหัวปลาเหรอ หัวปลาปกติซิมไม่ได้กินอ่ะ ซิมกินแต่เนื้อปลา เกินไปเจ็ดสิบเอ็ดก็แค่หน้าตึกเอง ไม่ คือแบบว่าตอนที่มันไป ตอนที่มันไปเซเว่นน่ะ ซิมก็จำไม่ได้ไง แต่ตอนที่จะชั่งอ่ะ เราก็แบบว่าทำแต่ยังไม่เคยทำคือนอนไวๆ มีสุขภาพที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> เป็นสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยทำคือไปงาน ที จี เอส เพื่อหาน้องซิมอาโอ้ซิมอยู่ใน list ที่แบบว่า สักครั้งอยากมาเจอซิมเลยเหรอ จริงปะ ดีใจอยู่นะที่แบบว่า ตั้งโกยว่าสักครั้งเนี่ยพี่จะต้องมาเจอซิมให้ได้อะไรเงี้ยเหรอ ที จี เอส อ่ะ ถ้าเกิดไปน่าจะเจอซิมแน่นอนแหละ ปกติซิมไปทุกปีอยู่แล้ว ซิมน่าจะอยู่บูธกิมกิลไฟนะ อืม Alternate เอฟ โฟร์ อยู่นั่น ไม่อยากเจอครับ เสียใจอ่ะ ทำไมไม่อยากเจออ่ะ ถ้าเจอกันพี่ซิมก็ไม่บอกให้เราลากพี่ซิมหรอก
ชีวิตไม่ทนชีวิต
<laughs> อ้า อ้าวอ้าวนั้นตายเพราะยุ้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ยุ้ยฆ่าซิมประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
Your team has destroyed a tower.
มันต้องตายไหมอ่ะ นางโตโร่ อยากเห็นหน้าจานสักครั้งครับ มีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าโนบิสักครั้ง
โปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
ใจเลบอก
Enemy onslaught.
โอ้ย โอ้โห นี่เดียวซิมตายนะเนี่ย ซิมเพิ่งเกิดมาฮัลโหลใจเย็นเนาะอย่าเพิ่งฆ่าซิม
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
ถอยก่อน
ชอบจังเลย
ที่อยากเจอเพราะในไลฟ์สวยกว่าตัวจริงจริงไหม โอ้ยจริงอยู่แล้ว ในไลฟ์มันก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้วปะ อืม
โจมตี Dark Slayer
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เย้ย
อย่าเข้ามานะ
อ้าว โอ้โห ไม่ก็ น่าจะหล่อแหละเพราะเด็กกระโปรงส่วนใหญ่หน้าตาดี เอ๊ะ ชมตัวเองหรือเปล่านะ เอ๊ะ เจ้าซิมว่าใจเลเป็นเด็กกระโปรงเหรอ <laughs> อุ๊ย แต่ซิมจะบอกนะว่าไอ สายไหมเนี่ย มันเปิด มันมันตั้งทิ้งไว้นานไม่ได้ใช่ไหมมันจะเริ่มแข็ง เป็นเพราะว่าห้องมันเย็นด้วยไหม อากาศเย็นนานๆอะไม่ได้ มันจะแบบว่าจับตัวเป็นก้อนเอ๊ะจับตัวเป็นก้อนฟังแล้วดูแปลกๆแยะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จับตัวเป็นก้อน
จากภัยคุกคามทั้งหมด
เฮ้ย อ้อยตาย คดีเยอะครับ ไม่อยากเจอ
ถอย
เอ้ย
นี่คืออาณาเขตของฉัน
โอ๊ะ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
อย่าใจร้อนเดี๋ยวพลาด ซิมเฝ้าอยู่แถวบ้านแล้วกันนะ โอ้
กลับไปกันบ้านก่อน
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
กวงติงเขาไว้เยอะ <laughs> เป็นเหตุผลส่วนอย่างหนึ่งที่แบบว่าโนบีบอกว่าโนบีไม่ค่อยออกจากบ้านเหมือนกัน
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
เพราะว่าโนบีมีอลิเยอะหน้าบ้านนะฮะ เพราะว่ากวนตีนเขาไว้เยอะนะฮะ ออกไปคือโดนดักตีแน่นอน อ้า อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่มาจากไหน โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรดีๆมันก็กระโดดเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้โห ตายคู่ อุ้ยแต่อ้อยก็ตายนะ
Defeated. An ally
กำ
been defeated.
กำแล้ว กำแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has
ชิป <laughs> ชิป ยังไม่หาย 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 ดาซี่เราทำได้แน่
Has been defeated.
เห็นไหม เห็นไหม เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว เห็นไหม ยังไม่หาย ยังไม่หาย มีแค่ชิปไว้ก่อน เอ้า เอ้า แล้วก็เดินแยกกันแบบเฉยๆอย่างนี้เลยเหรอ เลยเหรอ <laughs> เอ้า เหมือนแบบโอเคแยกอะไรอย่างเงี้ย ปีหน้าเที่ยวกรุงเทพกันจาน ไม่แปลกใจออกข่าวตามทีวีเยอะรวมถึงรายการหนุ่มกรรชัย
Slayer ให้ที
ไม่ถึงอะไรอะ เอ้ย รู้ได้ไงว่ามันอยู่ในนั้นน่ะ อุ้ย ไปพี่ซิมพี่ซิมโดนดักตบแล้วน่ะ
ถอย
เฮ้ย เร็วมาก เร็วถึงที่สุด โอ้โห เร็วแบบ โอ้โห
Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
จิตใจเอ้า ฮะ
Double kill.
มันยิงธรรมดา หยอดมาแบบไกลๆอ่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้ my god โอ้โห
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไม่นะ อุ๊ย นะฮะ ท่านผู้ชม